เก่งไม่มาก ก็อย่าเพิ่งปากดี โอนาน่าตอกย้ำคำมาติดว่าเขาเป็นโกลที่แย่สุดของสโมสร สดจัดชัดจริง แอท ดี บี ดี เอ็น ดูบอลดูหนัง ดอท คอม ร็อบบี้ซาเวตวิจารณ์การทำหน้าที่ของอังเดนโอนาน่าอย่างรุนแรง หลังจากที่ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดในการเสียประตูแรกให้กับโอลิมปิกลียงในเกมยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก ในเกมที่ลียงพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนที่ผ่านมา ทั้งสองทีมเริ่มเกมได้อย่างสูสีในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรก แต่ความผิดพลาดจากการทำฟาวล์ที่ไม่จำเป็นของมาซาอุยทำให้ลียงได้โอกาสครอสบอลเข้ามาในเขตโทษ ซึ่งทีอาโกอัลมาดาเปิดบอลไปยังพื้นที่อันตราย และโอนาน่าก็ไม่สามารถป้องกันบอลได้สำเร็จ แม้บอลจะกระดอนพื้นก่อนที่เขาจะพยายามเซฟ แต่บอลก็ไหลผ่านมือของเขาเข้าไปในมุมบนประตู ทำให้ลียงขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ การผิดพลาดในครั้งนี้ทำให้โอนาน่าได้รับคำวิจารณ์มากมายจากแฟนบอลและนักวิจารณ์ฟุตบอล หนึ่งในนั้นคือร็อบบี้ซาเวตซึ่งพูดถึงการทำหน้าที่ของโอนาน่าในระหว่างการถ่ายทอดสดทาง ที เอ็น ที Sport โดยเขากล่าวว่ามันคือความผิดพลาดของผู้รักษาประตูครับ การเปิดบอลนี้มันดีและไปในพื้นที่ที่ยอดเยี่ยม แต่โอนาน่าควรจะป้องกันได้ เขาควรจะเซฟได้ มันเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตูจริงๆ ซาเวตกล่าวต่อว่า บอลถูกเปิดเข้ามาในพื้นที่ที่ดี ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนไล่สูง และตอนที่บอลถูกเตะออกไป มันกระดอนเข้าหาโอนาน่า และเขาคาดหวังว่าจะมีการสัมผัสจากผู้เล่นคนอื่น แต่เขาต้องเซฟได้ นี่มันคือความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอย่างแท้จริง ทั้งนี้ความผิดพลาดจากโอนาน่ายิ่งทำให้สถานการณ์ของเขามีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เขามีการปะทะคารมกับเนมันยามาติก อดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนเกม โดยโอนาน่ามีการให้สัมภาษณ์ว่าทีมของเขาดีกว่าลียง และมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ ทีมของเราดีกว่าพวกเขามาก เราไม่ต้องไปสนใจลียงมากนะ เราต้องโฟกัสที่ตัวเราเอง และไปแสดงให้เห็นว่าเราเป็นใคร โอนาน่ากล่าว และการพูดแบบนี้ทำให้มาติชต้องตอบโต้กลับว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณต้องระวังคำพูดของคุณ มาติชกล่าวต่อไปว่า ถ้าผู้รักษาประตูระดับตำนานอย่างเดวิด เดเคอา ปีเตอร์ชไมเคิล หรือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาพูดแบบนี้ ผมคงจะคิดถึงมัน แต่ถ้าคุณเป็นผู้รักษาประตูที่สถิติเบื้องต้นของคุณแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คุณควรแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคุณก่อนที่จะพูดแบบนี้ คำพูดของมาติชชัดเจนถึงความไม่พอใจในคำกล่าวของโอนาน่าและอาจจะเป็นการกระตุ้นให้โอนาน่าต้องพิสูจน์ตัวเองในสนาม ความผิดพลาดของโอนาน่ายิ่งทวีความรุนแรง เมื่อเขามาพลาดอีกครั้งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ประตูที่สองของลียงเกิดขึ้นจากลูกยิงที่โอนาน่าเซฟไว้ไม่ได้ หลังจากที่เขาพยายามป้องกันลูกยิงจากผู้เล่นของลียง แต่บอลกระชอกเข้าทางรายานแชกี ที่ซ้ำดาบสองเข้าไปทำให้ลียงตีเสมอสองต่อสองได้ ในช่วงสุดท้ายของเกม การที่โอนาน่าไม่สามารถป้องกันประตูได้ในครั้งนี้ ยิ่งทำให้เขาตกอยู่ภายใต้การจับตามองจากแฟนบอลและสื่อแม้ว่าจะมีคำพูดมั่นใจจากตัวเขาเองก่อนเกมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะได้ แต่ผลงานที่ออกมาในเกมแรกของรอบนี้ กลับทำให้เกิดคำถามถึงความสามารถของเขาในการเล่นในระดับนี้ ในมุมมองของแฟนบอลและนักวิจารณ์ การพลาดประตูแรกและประตูที่สองของโอนาน่าถือเป็นจุดพลิกผันสำคัญในเกมที่อาจจะส่งผลถึงความมั่นใจของทีมในเกมนัดที่สองที่จะพบกับลียงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในการต่อสู้เพื่อผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ การที่โอนาน่าจะยังคงได้รับความเชื่อมั่นจากรูเบน อโมริมหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในเกมนัดถัดไป การตัดสินใจในอนาคตของอโมริมเกี่ยวกับการใช้โอนาน่าหรือเปลี่ยนผู้รักษาประตูในเกมเลกสองนั้น จะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะหากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการกลับมาคว้าชัยชนะในบ้าน และผ่านเข้าสู่รอบต่อไป พวกเขาจะต้องการผลงานที่มั่นคงจากทุกๆคนในทีม รวมถึงโอนาน่าที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ สุดท้ายนี้คงต้องย้ำเตือนกันว่า บางครั้งหากฝีมือเรายังไม่ได้มาตรฐาน หรือยังไม่พร้อมจริงๆ ก็ควรหยุดพูดถึงสิ่งที่เกินตัวไปก่อน หากจะพูดอะไรออกไปก็ต้องพร้อมที่จะพิสูจน์ในสนามด้วยผลงานที่ดี ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ ที่จะทำให้ตัวเองตกอยู่ในภาวะที่ต้องเผชิญกับการวิจารณ์อย่างหนักหน่วงแบบนี้ สดจัดชัดจริง แอท ดี บี ดี เอ็น ดูบอลดูหนัง ดอทคอม